น่ากินเปล่า ข้าวมาก่อนสอง อือหือ อือข้าวหน่อยครับ อืม เวลานี้อร่อยจริงจัง อืม สวัสดีคนดูทุกคนครับวันนี้บอกเลยว่าผมเนี่ยไม่มีทางโชคร้ายฮะเพราะเราอยู่ที่ร้านโคตรเฮง ไง
ชื่อร้านเก๋อะ
ร้านโคตรเฮงโคตรเฮงพุทธมณฑลสายสองร้านนี้เขาขายข้าวมันไก่สิงคโปร์ไม่ใช่ข้าวมันไก่ที่เราไปกินปกตินะถ้าข้าวมันไก่สิงคโปร์มันจะเป็นแบบราดแบบคล้ายๆน้ำดำๆน้ำมันงาหอมๆเงี้ยนะวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับแต่ร้านนี้น่ากินมากข้าวมันไก่สิงคโปร์ทำไมตั้งชื่อร้านโคตรเฮงอะครับ สงสัยชอบเล่นแน่ๆพูดเล่นมีอะไรหรือเปล่า
เมื่อก่อนมันมีมันมีป้ายไม้โบราณอยู่
อ่ะป้ายไม้โบราณมันเป็นยังไงครับ
เป็นเหมือนร้านกาแฟเก่าอ่ะพี่
เป็นร้านกาแฟเก่าด้วย
เป็นชื่อโคตรเฮง
อ้าวแล้วทำไมถึงตั้งชื่อร้านตัวเองว่าโคตรเฮง
จะเอาป้ายเขามาไงตอนแรก
อ๋อจะเราจะไปขโมยเขาแหละใช่ไหม
คือจะเอาป้ายเขามาแล้วเขาเลิกขายไงแบบ
แล้ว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 ได้มาปะ
คลาสสิกเลย
อ้าวเห็นไหม
เสียดาย
เห็นไหมประมาณกี่ปีนะประมาณกี่ปีละ
โอ้ เจ็ดแปดปีได้แล้วพี่
เจ็ดแปดปีผมบอกนิดนึงนะที่จริงวันนี้ผมเกือบไม่ได้กินร้านเขาแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงนะฮะ
แปดโมง
แปดโมงปิดสามโมง อ่ะปิดสี่โมงผมขอพูดเลยครับผมเกือบไม่ได้กินแล้วตอนนี้ห้าโมงครับผมห้าโมงเย็นผมก็อยากกินนะผมก็เลยโทรมาบอกมีของเหลือไหมที่จริงเขาไม่ได้เหลือให้นะเขาบอกว่าเตรียมไว้ให้ก็เลยแบบได้กินนะครับไม่งั้นผมอดกินนะร้านนี้นะสับใหญ่หนึ่งจาน นี่คือข้าวมันไก่สิงคโปร์คือเขาจะราดน้ำแบบมันมีความแบบฉ่ำของไก่กว่ามันจะไม่ใช่ไก่ที่แห้งมันจะมีความฉ่ำของน้ำที่เขาราดอันนี้คือเสน่ห์ของข้าวมันไก่สิงคโปร์นะฮะเขาเรียกว่าไก่สับใหญ่แล้วก็เป็นข้าวเปล่าแต่ก่อนที่จะกินข้าวมันไก่เนี่ยหลายๆคนนะครับชอบกลัวว่าการกินข้าวมันไก่จะต้องอ้วนจริงๆครับการกินกินให้มีความสุขนะไม่ต้องกลัวอ้วนหรอกนะครับฝากหน่อยละกันถ้าใครอยากแบบกินแล้วแบบรู้สึกอึดอัดท้องนะครับรู้สึกว่าแบบอยากให้ระบบขับถ่ายดีกินแล้วไม่อ้วนนะครับผมฝากสองตัวนี้ด้วยคือเบฟิต้าเจลลี่กับเบฟิต้าเอสนะครับสองตัวนี้นะครับช่วยในการเผาผลาญได้นะครับผมแล้วก็ขับถ่ายดีนะครับมื้อใหญ่ๆมื้อเยอะๆที่กินหนักๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับเบฟิต้าของเราช่วยแน่นอนนะครับผมเบฟิต้าเจลลี่เนี่ยแค่หนึ่งซองก่อนนอนเท่านั้นผมบอกเลยว่ามื้อที่เรากินเยอะๆแค่ไหนเนี่ยรับรองออกสบายท้องตื่นเช้ามาน้ำหนักเรา perfect แต่ที่สำคัญนะอย่าลืมออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับผมฝากหน่อยกับเบฟิต้านะจ๊ะมาแล้วอันนี้เล้งแซบอุ้ยน่ากินนะสีเสือมองดูกลิ่นพริกมาเลยอ่ะ โอ้ยเล้งอร่อยว่ะ
ตื่นนะตื่นนะ
ตื่นเลยอ่ะ น่ากินเปล่า
อุ้ยตายแล้ว
อือน้ำราดเขาอร่อยนะ อือมันกินง่ายเนาะ
พี่เป็นคนชอบกินข้าวมันไก่สิงคโปร์ป่ะ
พี่ไม่เคี้ยวเลยเหรอ
มันลื่นไก่ก็นุ่ม
พี่ชอบของไทยหรือว่าชอบสิงคโปร์
มันเด่นกันคนละแบบข้าวมันไก่สิงคโปร์ความฉ่ำมันก็จะเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็น
ไก่ตอน
ไก่ตอนไทยมันก็จะอร่อยอีกแบบ แล้วแต่คนนะเนาะ
แต่พี่ไม่เคี้ยวอ่ะ
อืม
เอาอีกไหมข้าวอ่ะ
อืมเอาดิ
โอ้โห
บอกเลย
ข้าวมาก่อนสองมาสอง
ทีละสองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ร้อน
อือหือเอามาดิเออมันเดี๋ยวมันไม่ร้อน
ข้าวสองพี่
มันดูแล้วมันแบบ
โอ้ยอร่อยอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
กินรอได้ละ
ยุ่ยเลยอ่ะ อือหือโอ้โหมาเลยครับ
จ้า
โอ้โห ต้มเล้งนี่ดีมาก เล้งเนี่ยกับข้าวมันไก่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเข้ากันเลยนะตัดเลี่ยนได้นะครับ อืมขอบคุณครับ ว้าวเวลานี้อร่อยจริงจัง อือหือ อือ
ครับ
ผมถามนี่ไอ้น้ำราดไก่มันน้ำอะไรอะพี่
เป็นน้ำซีอิ๊วผสมใส่กับน้ำมันงาพี่ทำให้ไก่มันมีรสชาติขึ้นแล้วก็แบบไม่แห้งอ่ะ
น้ำมันงาผสมซีอิ๊วมันจะหอมน้ำมันงาใช่ไหมโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ปกติปกติเราจะเคยกินแต่แบบไก่ไม่มีราดไม่มีอะไรมันก็ก็คือรสชาติไก่ต้มจืดๆกินกับน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
อ่า แต่อันนี้พอกินเข้าไปปุ๊บ
มันจะได้รสชาติใหม่เพิ่มอีกใช่
ฉ่ำ มันก็จะมีความแบบหอมๆ
บางคนก็กินแต่น้ำราดเลยไม่ค่อยกินน้ำจิ้มก็มีบางคนติดแต่น้ำราด
บางกินแต่น้ำราดเลยไก่เกยทิ้งเลย
น้ำราดต้มน้ำราดอย่างเดียวใช่ไหม
เด็กบางคนหลอดดูดเลยนะผมจริงๆผมพูดจริงๆอันนี้ผมไม่ไม่โม้นะ
จริงปะเนี่ยเอางี้เดี๋ยวผมส่งถ้าเด็กคนนั้นมากินฝากพี่เก็บภาพให้หน่อยเดี๋ยวผมส่งไปให้ผม
จริง
มันก็หอมมันทำให้หอมขึ้น
ใช่
ดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ อือหือ อืม ไก่เขาฉ่ำจริงนะเนื้อเนื้อแบบ ข้าวหุงดีครับไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่ไม่เละเกินไปแล้วก็ไม่มันเกินไปด้วย
ที่ชอบกินข้าวมันไก่เพราะว่ามันมันมันเลี่ยน ข้าวอ่ะ เอ้ยกินแล้วอร่อยรู้สึกอร่อย
แต่ส่วนมากร้านข้าวมันไก่ที่ถ่ายในช่องพีทอีทแหลกทุกร้านอะส่วนมากอร่อยไม่เชื่อตามไปดูได้
อร่อย กินได้ทุกร้าน ใช่
อืมไปดูเทปเก่าได้ว่าผมก็เคยถ่ายข้าวมันไก่ร้านไหนมาส่วนมากผมว่าใช้ได้ทุกร้านเลยนะ
ข้าวอีกสองค่ะ
ไก่สับจานนึงพี่ไก่สับใหญ่ไม่เอาแตงกวาก็ได้
อุ้ยไก่เกยแบบดูดูดูช่ำๆขอบคุณนะครับวางได้เลยครับ เรากินของอร่อยเรากินของดีคนถามว่าทำไมมีความสุขสายตามันหลอกกันไม่ได้ถ้ากินเยอะเกินไปสังเกตว่าใครกินอะไรเยอะเกินไปแล้วอิ่มเกินจุดของเขาสังเกตครับหน้าตาเขาจะทรมานทุกคนครับอย่ามาบอกว่าใครจะเก่งเกินมนุษย์มนาแล้วบอกว่าเอ้ยกินไม่มีอิ่มผมเถียงตายผมเอาหัวเป็นประกันเลยครับแม้แต่นักแข่งระดับโลกเองก็แล้วแต่เขากินเกินจุดของเขาทุกคนคือการทรมานหมดนะครับการที่กินแต่พอดีเนี่ยมันมันมันทำให้เรากินมีความสุขอย่างผมเนี่ยเริ่มถอยตัวเองมากินแบบให้มีความสุข หมดกระติกมีตายอ่ะ ถ้าตักให้ต่อไปนี้มันเป็นโอทีอ่ะ ก็เราบอกเราจะกินแบบพอดีจริงๆอันนี้หมายความว่าจานมันไม่ได้ใหญ่มากขอบคุณครับ ไก่สองจานพอแล้ว แค่นี้ ว่าเต็มที่ก็ สิบสองก็โอเคกำลังดี ไข่เขาแบบ หนังเนื้อนุ่ม อืม อืม ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆอ่ะเราต้องมาฝืนกินมันก็ต้องกินจำนวนเยอะมากๆซึ่งถามจริงมันก็เลยความสุขของเราไปจริงๆนั่นแหละนะครับแต่พอเรามานั่งปรับให้ตัวเองกินแบบมีความสุขขึ้นกินเท่าปริมาณที่เราต้องการนะครับก็คือการไม่ฝืนแล้วเรากินอะไรเราก็จะมีความสุขผมเชื่อนะอย่างคนดูอ่ะใครมีประสบการณ์กินหมูกระทะผมเชื่ออันนี้เอาใกล้ตัวเลยนะคอมเมนต์มาบอกผมได้นะคุณไปกินหมูกระทะใช่ป่ะคุณกินแต่พอดีรู้แหละว่าไปบุฟเฟ่ต์คุณกินแต่พอดีกลับบ้านไปอิ่มคุณก็จะมีความสุข แต่จะมีเหมือนผมป่ะมีอีกแบบอีกพวกอีกอันนึงแบบต้องเอาให้คุ้มไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์กินเกินที่ตัวเองจะอิ่มอ่ะมันฝืนได้มันฝืนได้อยู่กลับบ้านไปคุณมีความรู้สึกไงครับโอ้โหทรมานไหมหรืออะไรยังไงไหมอย่างผมเนี่ย เราจะไม่กินเยอะให้ตัวเองทรมานแต่กินเยอะในปริมาณที่ตัวเองรู้สึกว่ากินแล้วเรารับมันมีความสุขเท่านั้นก็เราก็โอเคแล้วนะกับของที่มันอร่อยอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อเลยมันจะยิ่งทำให้คุณฟินมากขึ้นนะครับ อร่อย พอดีเลยไม่แน่นไม่ไม่ทรมานแล้ว มีความสุข ถ้าไก่หมดสั่งมารู้แล้วว่ากินพอดีสองจานใหญ่ เอาข้าวให้หน่อยครับ
แต่เขาเริ่ม ปะละเริ่มแบบโมโหละ
ก็รู้สึกดีอยู่ดี อือหือ พอดีอิ่มเป๊ะๆ อือหือ จริงๆถือว่ามีความสุขมากๆเลยนะ กี่ชามวันนี้วันนี้สองสี่หกแปดสิบโอ้สิบสองพอดีเลยโหลไก่สับใหญ่หนึ่งจานกินข้าวได้หกถ้วยก็คือสามคนกินก็กำลังดีนะครับแล้วก็อิ่มแบบพอดีใครอยากมาร้านโคตรเฮงนะแวะมาได้ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับหยุดทุกวันจันทร์นะฮะแวะมาได้ search จี พี เอส ก็ได้นะร้านเขาเนี่ยนอกจากข้าวมันไก่สิงคโปร์นะเล้งแซบที่ผมกินเนี่ยอร่อยๆแบบนี้นะเขายังมีพวกก๋วยเตี๋ยวมีอะไรอีกนะบุ๋มนั่น
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอาหารตามสั่ง
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนอกจากข้าวมันไก่สิงคโปร์ไอ้เล้งแซบนะเขาก็ยังมีอันนี้ด้วยเป็นพวกข้าวตามสั่งต่างๆนะข้าวหมูทงหมูทอดอะไรมีหมดเลยถ้าใครอยากจะลองแวะนะครับก็แวะมาได้นะฮะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับฝากเบฟิต้าด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมพีทอีทแหลกตลอดนะกินให้มีความสุขกันนะครับสวัสดีครับ